สวัสดีครับเอ็มครับ เจ้าเหมียวมากวน ไม่เป็นไรครับ ก็มาฝึกกันต่อครับ สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้ครับ คลิป คลิปนี้ครับ เรามาพูดถึงเรื่องของรูปฌานที่หนึ่งนะครับ วิตกวิจาร นะครับ คืองี้ครับ หลายๆท่านอาจจะฝึกมาแล้ว หรืออาจจะไม่ฝึกมา หรืออาจจะเรียนรู้กันมาบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆ ฉบับมือใหม่เลยครับ ฉบับมือใหม่ ก็ รูปฌานที่หนึ่งวิตกวิจารคำว่าวิตกวิจาร เรามาดูคำว่าวิตกครับ วิตกก็คือเหมือนไปเอ๊ะก็ได้นะครับ เราไปเอ๊ะก็ได้นะครับ สมมุติว่า ง่ายๆครับ สมมุติว่าเรานั่งนั่งอยู่ นั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมครับ นั่งสมาธิอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ย เรา มีเสียง เสียงอะไรมาปุ๊บเนี่ย แวบแรกที่เรา ที่จิตมันวิ่งออกไปเนี่ย เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย แวบแรกที่จิตมันวิ่งออกไป จับเสียงเนี่ย อันนี้คือวิตกครับ ได้ยินเสียงมอไซค์ได้ยินเสียงนู่น เสียงนี่ เห็นแสง เห็นนู่น เห็นนี่ เห็นตัวอะไรมาไต่ก็ตามครับ พูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามครับที่เข้ามา ที่เข้ามาแล้วก็ ดึงจิตเราออกไป ทำให้เรา วิตกครับ ว่ามันคืออะไร วิตก พอมันวิตกเสร็จปุ๊บเนี่ย จิตเราจะหลุดจากลม หลุดจากอารมณ์ใจ หลุดจากความรู้สึกละ หลุดจากฐานของเราละ หลุดจากฐานของเราละ ปุ๊บเนี่ย พอมันหลุดจากฐานเสร็จปุ๊บ สมาธิเราก็ล้ม จิตมันไม่ตั้งมั่นละ จิตมันล้มละ <laughs> มัน เนี่ยครับวิตก คือมีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย หรือไม่ก็นั่งอยู่ มีแมวมาไถเนี่ย เฮ้ย ขนแมว อะไรแมวเปล่า แมว แมวมาวุ่นวาย หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันเป็นพวกเนี้ย มันก็จะ เป็นการวิตก หรือตก จิตมันออกไปมันวิตก เฮ้ย มันคืออะไร ก็ประมาณนั้น ส่วน วิจาร วิจารก็คือการที่พอเราสนใจเสร็จปุ๊บเนี่ย ว่ามันเสียงอะไร แล้วเราก็ไปหา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย แสงอะไรวะ แสงอะไรวะ เฮ้ย นั่นภาพอะไรวะ เราเห็นอยู่ในข้างในใช่ไหมครับ เห็นอยู่ใน เฮ้ย นั่นภาพอะไร ภาพอะไร เสียงอะไรใช่ไหมครับ เฮ้ย มันกลิ่นอะไร เฮ้ย อะไรมาไต่ เฮ้ย มันสัมผัสอะไร พวกนี้ครับ พวกนี้ครับ คือ การที่เราเอาจิตเข้าไปวิจารณ์ เหมือนกับเราวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละ ก็พูดถึงเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น ว่ามันเป็นยังไง ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงมันก็พูดพูดไปของมันเรื่อยครับพอมันวิตกปุ๊บมันก็เป็นวิจารทีนี้ทำไมถึงต้องอธิบายตรงนี้ครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะศึกษามาที่บางท่านอาจจะหาหาความรู้เพิ่มนะครับว่ารูปฌานที่หนึ่งปฐมฌานเนี่ยครับคือวิตกวิจาร วิตกวิจารก็คือ ตัวนี้มันเขาเรียกว่าองค์ฌานครับเขาเรียกว่าองค์ฌาน ไม่ใช่ว่าเราให้เราไปทำ ว่าอะไรเข้ามาแล้วสนใจ นะครับไม่ใช่อย่างนั้นครับให้เราละนะครับให้ ให้เราละวิตกนิวิจารครับให้เราละสิ่งสิ่งนั้นไปครับ สิ่งที่มันจะมารบกวนเราเช่นไอ้แมวตัวนี้นะครับ มารบกวนการฝึกสมาธิเรา ให้เราละไปอย่าไปสนใจครับให้เราสนใจแต่สิ่งที่ ที่เราฝึกนะครับ ก็คือสมถะหรืออารมณ์ใจแต่ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปก็คือ เอ่อเส้นทางการ วิธีการเข้าไปฝึกในรูปฌานที่หนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาบอกว่าตั้งแต่ อี พี ที่อยู่วัดอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือ อารมณ์ที่เกิดจาก อารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดจากการฝึกสมถะใช่ไหมครับมันก็จะมี เอ่อ เบาๆ โล่งๆเงียบสงบสบายๆ ไร้น้ำหนักมันแบบโหมันเบามันเออมัน มันหมดปลดเปลื้องหมดภาระมันหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ ไอ้นั้นครับอารมณ์เหล่านั้นครับ ก็คือ ประตูทางเข้า รูปฌานครับ ถ้าอย่างที่ผมเรียนมา ก็คือใช้อารมณ์ ที่ ที่ จับมาแบบเป็นหลักๆครับหลักๆแบบ เข้าใจง่ายๆครับมีอยู่ห้าอารมณ์ครับประตูประตูการเข้ารูปฌานมีอยู่ห้าอารมณ์ครับก็คือ สงบ สงบนะครับเบา โล่ง โปร่ง สบาย ความรู้สึกเหล่านี้ครับแต่ละคนนะครับจะได้ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนกันแล้ว ไม่ว่าใครจะท่านไหนเพื่อนๆหรือเพื่อนท่านใดครับ ได้ จะได้อารมณ์ไหนก็ตามครับให้เกาะอารมณ์ ให้ สตินะครับ บันทึกแล้วก็ระลึกอารมณ์นั้นดีๆเกาะให้มันแน่นๆเลยครับเกาะให้มันแน่นๆฉะนั้น ทุกท่านเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ องค์รูปฌานที่หนึ่งปฐมฌานองค์ฌานคือวิตกกับวิจารลักษณะของวิตกวิจารเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือไปเฮ้ย พอเฮ้ยเสร็จปุ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะอืมเฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะไปคอเคลียร์ไปวุ่นวายอยู่กับ ไปวุ่นวายอยู่กับอย่างอื่น แต่จริงๆแล้วครับ ให้ละ ให้ละนะครับ ละ ถ้ามอง ถ้ามองในอีกมุมนึงครับ ให้เราละ สิ่งรบกวน ที่มันไม่ใช่อารมณ์ทางเข้า เราออกไปนะครับ พวก รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสอะไรก็ตาม ความรู้สึกอกุศลอะไรก็ตาม นิวรณ์ให้เราละให้หมดครับ แต่สิ่งที่เราควรจะวิตกคืออะไรครับ อารมณ์หรือความรู้สึกที่ได้จากสมถะหรืออารมณ์ของจิตครับ ที่ ห้าประตูทางเข้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือสงบเบาโล่งโปร่งสบาย เมื่อเราจับเจอครับ เราวิตก เราจับเจอเสร็จปุ๊บ เราจับเจอเสร็จปุ๊บ เราเข้า เราเอาสตินะครับ เข้าไปวิจารณ์ครับ เอาสติเข้าไปคอเคลียร์ คอเคลียร์เรื่อยๆ อ๋อ อยากจะพูด <laughs> เอาสติเข้าไปคลอเคลียร์วิจารณ์อารมณ์เหล่านั้นครับ คอเคลียร์อยู่กับอารมณ์เหล่านั้นครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆเลย โอ้ น่าจะรำคาญเสียงแมวนะผมว่า อืม เนี่ยครับ ก็เอาไป ลองฝึกดูนะครับ คือ พอเรา เจออารมณ์นี้แล้วเราก็เอาสติเข้าไปคอเคลียร์ก็คือวิจารณ์นะครับ อย่างต่อเนื่อง อ่ะ งับเล่นอีก อ่ะ อืม อย่างต่อเนื่องนะครับ ให้ได้ยาวนานที่สุด ถ้าหลุดแล้วเราก็ดึงกลับมา พยายามปั้นใหม่ สร้างใหม่ให้ได้นะครับ พยายามทำให้ได้นะครับ เพราะว่าการฝึกเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆครับ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามอดทนกับการฝึกนิดนึงครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ ก็คืออันนี้ก็คือ ปฐมฌานนะครับ รูปฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารทางเข้า มีอยู่ อารมณ์ หรือความรู้สึกอยู่ห้าอารมณ์ สงบเบาโล่งโปร่งสบาย หรืออาจจะมี หรือท่านใดอาจจะเจอ อารมณ์อื่นๆก็ตามนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอารมณ์ที่ติดบวกรู้สึกดี ที่ไม่ใช่ในกามราคะนะครับ รู้สึกดีเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าจับได้นะครับ แต่พยายามแยกแยะนะครับ ความรู้สึกดีกับความรู้สึก เม่อเม่อลอยๆ หรือแบบเคิ้มๆเนี่ย อันนี้คนละคนละเรื่องกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือทางเข้ารูปฌานที่หนึ่ง นะครับผม อันนี้ตอนแรกก็ว่าจะไปหาต้นโพนั่ง แต่ อันนี้เป็นใต้ต้นมะม่วงนะครับ ผมชอบกินมะม่วงก็เลยอ่ะใต้ต้นมะม่วงแล้วกัน นะครับผม โอเค คลิปนี้ จบแล้วนะครับ ยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์ได้ตามสบายนะครับ เดี๋ยวพยายามตอนตัดก็พยายามที่จะ จัดการกับเสียงแมวให้นะครับ ยังไงโอเค คลิปนี้จบแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แมว